พลิกออกมาอยู่วงนอก แน่ครับ แทงเข่าซ้ายครับ แทงแล้วคาครับ
แม่ยกที่สาม ฤทธิ์ไกรลบลีลาชั้นเชิงดีครับโอ้โหดักแทงครับกำปั้นทองตีเข่าขวาดีครับตีเข่าขวาเอาเร่งครับ จังหวะของกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ต้องเร่งสปีดให้เร็วกว่านี้ครับ
อ่ะนวดด้วยเข่านะครับ ฤทธิ์ไกรลบก็มีดักสับหักแม่เหลี่ยมตัวนี่ครับ ทำมาทำมาโดนพลิกเททิ้ง เริ่มใหม่ครับ กำปั้นทอง เดินเกมแล้วมีศอกสลับมีบวกโอ้ย ยังหาโฟกัสกันไม่เจอครับต่างคนต่างบวกครับ แม่มีสิทธิ์หล่นสูงครับแบบนี้คุณเมื่อกี้
ลีแม่จังหวะเลี้ยวแรงนะครับ ฤทธิ์ไกรลบมาชั้นเชิงตั้งรับจับทางลอโต้เตะขวากำปั้นทองนี่ก็สู้ดีครับ มาลูกเหลี่ยมครับฤทธิ์ไกรลบได้เหลี่ยมพลิกเกม
เดินลุยต่อครับ เสียเหลี่ยมก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดครับเดินชนต่อครับแทงเข่าซ้ายไว้ ยังมีความพยายามอยู่ครับแทงเข่าขวาทีหนึ่ง ดันหน้าไปทีหนึ่ง เปิดเกมรุกเต็มสูบครับกำปั้นทอง
อ่ะแลกกันสนุกนะครับ เดินชนเดินอัดเข้าไป ถีบนำไปก่อนครับกำปั้นทองถีบ วางแข้งบางๆ เดินฝ่าครับปั้นเข้าไปจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวครับ แม่ต่อยสีข้าง ต่อยโคหัวใจมีศอกงัดครับดิ้นไก่ลบล็อกไว้ เด้งตีหลังทีหนึ่งครับ แม่แยกก่อนแยกก่อน
ทีมงานด้านล่างบอกเดินต่อครับอย่าหยุดอย่าหยุดครับ เอาเสียบซ้าย หักมานี่นะครับก็บอกว่าสู้ด้วยเหลี่ยมตัวครับฤทธิ์ไกรรบ
แม่จังหวะจะไปหักเขานะครับคราวนี้โดน เกี่ยวเสร็จทุ่มเทเลยทุ่มล้มครับเอ้าเตะขวาก็มีครับเดินอัดเข่าซ้ายครับ แม่กำปั้นทอง จังหวะกระหน่ำด้วยเข่าเดินอัดนะครับอาวุธหนักและแรง
อ่ะกระทุงไปด้วยนะครับ อาศัยใหญ่ครับชนไปครับ นี่ครับโอ้เริ่มจะช้าลงแล้วฤทธิ์ไกรรบ แหมตัวใหญ่พอยกแล้วมันจะเห็นนะครับ ขนาดตัวเล็กอาศัยเหลี่ยมตัวครับ ดึงไปดึงมาพอดึงไม่ลงก็ชักจะเปรี้ยแล้วครับ เข้าเหลี่ยมเข้าล่องแทงซ้าย จับจับ ดีไม่ซ้ำเข้าเชือกครับโอ้โหแต่ว่า
พยายามจะ
เด่นหน้าดันหน้าแหงนหน้าหงายครับ
ครับคอยคืนไว้นะครับ โอ้โห
โอ้ย
โดนศอก เอาคืนได้ไหมได้มาหนึ่งแข้งโดนงัดศอกไปทีหนึ่ง โอ้วันนี้กำปั้นทอง จัดชุดใหญ่เลยนะครับมีทั้งกำปั้นทั้งศอกนะครับ เกมรุก ต้องถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีเลยครับกำปั้นทอง
มาลุกไล่
ดูครับไฟแดงแก้ยังไงครับเวลาที่เหลืออีกสี่สิบกว่าวินาทีคุณเป๊กกี้
เกมลุกไล่ครับในช่วงท้ายขึ้นเข่าซ้ายครับกำปั้นทอง
เอา
มาฤทธิ์ไกรลบมาจะตีครับไปโดนลูกกันไว้ก่อนนะครับ
อย่าล้มบ่อยอย่าล้มบ่อยฝืนไว้ ใครที่เชียร์กำปั้นทองอ่ะโดนตีนซ้ายของฤทธิ์ไกรรบอีก แม่บี้กันสนุกครับ เริ่มจะถอยแล้วครับกำปั้นทอง ต่อยในทรงเกมรับแล้วนะครับคุณเป๊กกี้
มาจังหวะของกำปั้นทองนะครับเอาดูครับมา คุมไว้อยู่นะครับจะคุมอยู่ไม่อยู่ต่อยหมัดครับฤทธิ์ไกรลบ เนี่ยครับลุกปักด้วยศอกเตะขวาไปทิ้ง เติมเกมลุกด้วยต่อยขวานะครับมาฤทธิ์ไกรลบ
อ้าว
พยายามจะเร่งครับจับในตีเลยครับ
อย่าหยุดนะครับอย่าหยุดนะครับกำปั้นทอง โดนต่อยท้องเมื่อสักครู่นี้ อาการไม่ดีเหมือนกันครับต่อยท้องครับตอนนี้ย้ำแล้วย้ำแล้วเอาคืนหักได้ไหม หักลงหักไม่ลงครับเวลาไม่เกือบเกือบสองนาที ยังเป็นไปได้ครับฤทธิ์ไกรรบลุยลุยอาโดนนี่ครับแม้่ขาเข้าแล้วครับ
โอ ย เอาละครับออกอาวุธแล้วไม่โดนเป้านะครับรูดลงไปครับ เสียทรงไปนิดนึงครับ แม่ไม่ใช่ทรงถนัดของกำปั้นทองครับ ไปถอยทำไมครับเอาละครับยุ่งแล้วครับ ฤทธิ์ไกรรบก็ต้องเดินอีกครับพี่เลี้ยงหันมาดูพี่เลี้ยงวิ่งเข้าไปอ้าวได้อาการได้แข้งครับแข้งซ้ายพอไม่พอผ่านไม่ผ่านคุณพิเชษฐ์
ไปตัดสินใจเองซะแล้ว
อ้าววิ่งอีกแล้วแม่
ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับกำปั้นทองสวนหารปีกไม้ครับ เอาชนะคะแนนฤทธิ์ไกรรบไปนะครับก็ถือว่าการตัดสินใจของฤทธิ์ไกรรบไม่เดินครับหนึ่งนาทีนั้น ส่งผลเลยนะครับ น้ำเงินชนะคะแนนไปครับ